แมว เต่าทองวัว สิงโต
อ่าดูของตัวเองคนไหนเสร็จแล้วเรียกคุณครูปูไปดูนะคะ บางคนสัตว์บางคนบางตัวอันนี้มันคนบางเรามันกินเออลิงกินอะไรของหนูน่ะหนูก็จับผ้ากับเออลูกกับเงา อ่าดูค่ะแล้วครูไปตรวจดูลองทำค่ะ
กระรอกกินอันนี้
เอาลองทำค่ะ
กระดูกหมากิน
เตอร์หนูก็ทำของหนูครับทำของใครของเราลูกทำของตัวเองจับคู่ให้เรียบร้อยค่ะแล้วครูจะไปดูค่ะ
หมาก็กินใบไม้
อ่าหนูก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยค่ะ
เสือก็กินเนื้อ
กินอะไรเอ่ย
ก็กินข้าว หนูเสร็จแล้ว
อ่าไข่เจียวเสร็จแล้วเก่งมากไข่เจียวแล้วให้คุณครูฟังค่ะ นาหนูมันกินอะไรเอ่ย
หนูมันกิน
นี่และนี้ค่ะลิงกินอะไร
กินกล้วย
ไก่กินอะไร
ข้าวค่ะ
ตัวของเธอตัวเองเสือกินอะไรก็ตัวของตัวเองค่ะ
เสือกิน
ทอดอะไรเนี่ย เนื้ออันนี้นอนกินอะไร แล้วแล้วแล้วกระรอกกินอะไรเอ่ย ผลไม้ของเขาเนาะและอันนี้ค่ะอะไร กระดูกสุนัขและอันนี้ค่ะกบกินอะไร
กินกับช้าง
อ้าวปรบมือให้ไข่เจียวเก่งมากต่อไปก็เธอ อ้าว ตัวน้องอันปองอันคอปเตอร์อ่ะเธอ ไหนเสืออยู่ตรงไหนสิงโตอยู่ตรงไหนจับคู่กับเงาเธอก็เอามาให้ครูดูชี้ด้วยชี้ด้วยเธอจับมาอย่างนี้อันนี้อันนี้คืออะไร
ฮิปโป
ฮิปโปและอันนี้คืออะไร
แมว
แมวเขาคู่กับแมวอันนี้คืออะไร นะสุนัขและอันนี้คืออะไร
หมา
อันนี้คืออะไร
ช้าง
อันนี้คืออะไร
หมี
หมีอันนี้คืออะไร
วัว
วัวตบมือให้เตอร์ค่ะเก่งมากเตอร์กับท่านที่เตอร์กับไข่เจียวเปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนกันค่ะเปลี่ยนกันเล่นกันเอาใส่ตรงกลางค่ะลูกมันจะหายใส่ตรงกลางแล้วค่อยเปลี่ยนกัน เก็บเปลี่ยนกันค่ะลูกเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันอ่ะเปลี่ยนกันที่หนูดี หนูดีได้หรือยังอ่ะ ตรงไหนคะ หนูดีไหนเสือไหนช้างชี้กูดู ช้างอันนี้ หมูอันนี้
ชนะ
อันนี้
แมว
อันนี้
แมว
อันนี้
แมว
ฮะสิงอะไร
สิงโต
อันนี้
บัว
อันนี้
หมี
หมีอ่า ทีนี้คุณจะให้เปลี่ยนกัน
เ
เปลี่ยนกันค่ะเดี๋ยวจะครูให้หาหาตัวเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวครูไว้ก่อน มันจะได้เหมือนกันอ่ะหนูดีตัวนี้ทีนี้หนูดี
ครูครับ
ครับเดี๋ยวครูไปดูครับ
ครูได้พิมพ์ไปไหนก็ไม่รู้
อ่ะหนูดีทำนี้อ่ะต่อไปป้องค่ะป้องเล่าให้ครูฟังไหนเสือชี้ครูดู เสือเออสิงโตลูก อันนี้อะไร
แม่
โก
มอแม่มอแม่มอ มอ หมูกินหมูกินไม่ซีตอนนั้นงูมาอยู่กับ
วัว
งูกินไม่ซี
อ่าเราเปลี่ยนกันกับตัวโน้ตัวโน้ไหนลูกภาพกับคางโอเคไหนอันนี้อะไร
ลิงหมีหมีหมี
นี่
ไป
ตัวอะไร ตัวหนอน อันนี้คืออะไร
ดู สุนัข โอ้โอ้โอ้
วัว
โอ้ นิด
อ่าเปลี่ยนกันกับตัวป้องอ่ะป้องเปลี่ยนกันอ่า
คิด
อ่าเลยค่ะต่อไปค่ะ
พวกมันนะคะ
อ่าไหนลิงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวครูบอกลิงอยู่ตรงไหน
มันก็เห็นเข้มเลย
อ่า หนอน
เข้มไว้ ของเขาก็เข้มแต่ว่ามันหมด
สันลังวัว
เป็นกองเป็นกองดิ
นกอะไร
เป็นกองเป็นกองแล้ว
หมีอะไร
แต่แก้วหน้ามันจะเป็นขวด
ลิงโอเคอ่ะ
ขวดน้ำน้ำปลา
ครูจะเอาตัวใหม่มาให้ครูจะเก็บไว้ตัวนี้
แช่แช่แช่ ทำไมไม่รู้
อย่าฝ่าค่ะ
น้อยเสร็จ
ใจเย็นๆอ่านตัวนี้ค่ะอ่านลงทำเสร็จยังอาจารย์บอส
กิน
ไหนลิงอยู่ตรงไหนชี้
ครับ
ไหนหนอน
ปูขา
จระเข้ สุนัข
สุนัข หมี วัว กระโหลกแต่
วัว
นกยูง เสือ ลิง
โอเคเดี๋ยวครูจะคืน
อันนี้เอาให้ไผ เอาให้ไผ
เดี๋ยวจะเอาตัวใหม่ให้ อ้าวจับคู่วงล้ออ่ะลูกอ่ะ
อันนี้เอาให้ไผ
มาทำเลยค่ะ
อันนี้เอาให้ไผ
ตัวโน้ตัวโน้ตัวนี้ลูกเอาตัวนั้นคืนมา
กินได้ได้
ตัวนี้มา เอาตัวนี้ไปมาจับคู่ค่ะจับค่ะทำค่ะลูกทำ
บอกไปอีพ่อแดง
มาทำค่ะอ่ะถ้าทีมเล่ามาค่ะ
บอกกินใส่
ถ้าทีมเล่ามาไหนชี้เลยค่ะหมูโอเค
หมู เดี๋ยว
นกฮูก
กบ เข้ากับหมู
แมงเต่าทอง งู ปู ไม่ใช่กับปูนะลูกปู
ก็ปองไปเล่นที่ไทย
อ่าเก็บค่ะเดี๋ยวเราตัวนี้ไปทำต่อค่ะ อ่าเตอ่าทำนะแม่บอสทำตัวต่อไปค่ะลูกแกะออกมา ที่อยู่อาศัยของสัตว์ทำค่ะเอาเปาเล่าให้ครูฟัง
หายไปไหนก็ไม่รู้
อะไรหาย งูหาย นี่เด้งูอยู่พี่งูเจ้าอยู่พี่เจ้าดูกระเบิงเลยพี่ไปนั่งลงค่ะเดี๋ยวครูไปตามค่ะ เอามาเล่าให้ครูฟังค่ะทำไมต้องหายงูหายเลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วรออ่ะเปาเล่า
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
เปาเล่าค่ะ
แล้ว
เล่าว่ามีสัตว์อะไรบ้างเล่ามาอ่าชี้ไปเลย
อีพ่อได้เลยไปเล่นด้วยนะ พ่ออยากกินฮะ
เงียบก่อนค่ะ อะไรอีก
คนก็อยากกินขนม ก็อยากกิน ก็อยากกินนี่ครับประโยชน์
ก็หมีไง
ก็อยากกินผัก
เอาทีนี้เก็บรวมกันลูกคุณกระปู ปูเหรอเขาเรียกว่าปู ดึงออกแรงๆทำเองเอาตัวปะเอาเปาเก็บค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ
หมูก็
เออเอาทำเป้าเก็บของค่ะคุณครูจะเอาตัวอื่นให้ค่ะ เก็บเองค่ะเก็บแบบครูนี่แล้วก็รวมกันเก็บ
เขา
เก็บก่อนครับอ่ะรอคุณครูแป๊บนึงนะลูกโตโน่เอ้ย
ไก่ มอ
ไอ้คอปเตอร์รอคุณครูแป๊บนึงถูกหรือเปล่าน่ะเดี๋ยวคุณครูจะไปดูค่ะ คุณครูจะไปดู
ถือ
ทำถูกหรือเปล่าเอามาลูกเอามาข้างหลังมา ครูจะเอาตัวใหม่ให้เราเอามาข้างหลังลูกตัวนั้นตัวเสียบ
เราดูนะดูนะ
ได้ไหม ดูนะอ่ะครูจะเอาตัวใหม่ให้เปา
เดี๋ยวนู่นเสาได้ไหม
อ่าเปา อ่ะทับทิมมาไอเจียวอ่ะเจียวตัวใหม่ถูกแล้ว อ่ะอะไรไหนตัวไหนมันอยู่ไหน อันนี้มันอยู่ไหนคลิปอ่ะคลิปมันมาคลิปมาค่ะ เอาตัวนู้นก็ถูกแล้วค่ะ
อีเบอร์
อาเตอร์เอาตัวใหม่คะ
ครูครับหมาอยู่ตรงไหน
เอาหาเองสิลูกมาอยู่ตรงไหนเร็วๆหาดูหนูต้องหาลูก
เรียนไหมมา
เอาเก็บให้ครูค่ะเอาตัวโน่เอาอันนี้เก็บเก็บให้ครูลูกค่ะ ใส่ค่ะมาเอามาค่ะ ปกป้องมาค่ะคืนเอาตัวนี้ไปเล่นค่ะปกป้องคืนตัวใหม่
ขาหนูถอดออกได้แล้ว
ถอดออกเลยค่ะลูก
เอาไปเลย
เอาตัวปกป้องเอาตัวนี้ลูกอ่ะ
เอ้ยกอไก่
ลองลองต่อดูสิ
เอ้ยกอไก่
นี่
กอไก่
หนูดีได้ยังหนูดี
เวลาก็ขวดของเรา
มาลองทำดูสิคะ
ดอเด็ก ตอตัง ทอ
ได้ไหมคะลูกหนูได้ไหม
เข้าไป
เอาลองทำได้ไหมคะ
ได้ ก็อยู่แล้วแต่อยากได้กอไข่นะ
อ่าเดี๋ยวครูจะเอาให้อยู่ลูกอาทำตัวนั้นเสร็จก่อนทำทีละอย่างหนูดีต่อตัวนั้นเสร็จก่อนค่ะทำได้ไหม ได้ไหมคะ มาลองทำดูได้ไหมคะ
กระต่ายอยู่ตรงไหน
เอาหนูก็ดูสิกระต่ายอยู่ตรงไหนสมมติทุกคนอยู่ตรงไหน
นี่
หนูคิดดูสิ
ตรงนี้ ลูกค้า
กระต่ายอันนั้นเป็นบ้านของม้าลูกนะบ้านของม้า
ตอเต่าอยู่ไหน คะ ตอเต่าอยู่ไหน
เธอลองคิดดู
นี่กระต่ายหา
อ่า
ไหนตอเต่า
อ่าดูสิคะลูกดูสิคะทำได้ไหม ดูสิคะหนูดีได้ไหม
แม่นี่มันตอเต่าเนี่ยเอ้ยนั่นเด็กมันเด็ก
หนูดีได้หรือยัง เอาวงล้อลองทำสิ
แม่สุนัขอยู่ตรงไหน
โตโน่ได้ยังโตโน่
ตัวยุพี่
เอามาคลิปค่ะ อ่ะพี่เอากอไก่จะเอาคอควายนะมาหยิบมา
คันนี่เด้ นี่นี่นี่
เอาทำไอ้อันออมสินก็ทำไมนั่งมือลอยให้ออมสินทำสิลูกหาสิ
ใช่ไหม
หาใส่เอาโตโน่เสร็จแล้ว
ก็นี่เลย
โตโน่เสร็จแล้วมาเปลี่ยนโตโน่เอาเอาเป้าเป้าของเสร็จหรือยัง
ตรงนี้แล้ว
เสร็จหรือยังป้องป้องทำเสร็จหรือยังคะใส่ให้ครบค่ะ
นี่
หนูดีดึงออกดึงออกเองค่ะลูกดึงได้ค่ะ
หมาป้าลูกพี่เอ้ย
เอาดึงออกมา
ว่า
มาเร็วๆครับทำได้หรือยังทำได้หรือยังทำหมามันกินอะไรทำดีๆหันดีๆหาดีๆอ่ะทำดีๆอ่ะหนูได้หรือยัง
โอ้ยพี่ เด็ก แล้วค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยเปาเอาหนูเอาไป
ผู้ชาย เจอเด็กเป็นครูครับตายนู่นไหม
ตัวนี้ไป เอาเปาเก็บตัวนี้ตัวนี้เปาเอาตัวนั้นให้ครู
ตายตรงนี้
เอาจะหาดูสิเขายังทำได้เอาเปาเก็บตัวนั้นแล้วมาให้ครูมาทำตัวนี้ทีนี้
เออหนูชอบสีแดง
เอาเปาลองจับคู่ตัวนี้เอามาให้ครู
ครูครับตรงนี้เหรอ ก็ให้มา
มา
ครับตรงนี้เหรอครับ
บอสลองคิดดูสิ
นี่เหรอ เด็กเตาโดน
หนูก็ลองดูสิล่ะบอสไม่รู้จักแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนลูกอ่ะหนูลองคิดดูสิลูกมันอยู่ตรงไหน
ได้ล่ะ
แล้วหมูมันจะอยู่ตรงไหนลูกอ่ะลองดูสิ
นี่ทหารเบา ขานี่ท
หมูมันเลือกอยู่ตรงไหนก็ได้หมู
นี่ท
เอาไปทำต่อบอส
อันนี้พาคนเหรอ อันนี้ทหาร
เอาหนูก็ใส่ให้มันถูกค่ะ
อันนี้ทอทงเหรอ
ใส่ข้างๆก็ได้ลูกจะได้รู้นี่ใส่ข้างๆนี่เออเอาลองใส่ดูเอาครูจะมาตรวจค่ะ
เดี๋ยวผู้หญิงใส่ตรงไหนอ่ะ
เอาหาดูสิคะ หาดูสิคะลูกเห็นหรือยัง
พอ
หาดูสิคะ
พอ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะตะป้องใส่ตัวนี้ทีนี้ป้องอ่ะ
ผู้
ถูกแล้วถูกต้อง เอาหาลูกหาดู
ไก่ อันนี้เหรอ
หาดูค่ะหาดูหาดูแล้วคนไหนก็ใส่ถูกหาดูค่ะหาดู
อันนี้ก็ไก่
เอาหาดูหาดูอ่ะตัวน้องหาดูอ่ะเปาเสร็จหรือยังจะได้นี้ให้เปา
ผู้หญิงอยู่ตรงนี้เหรอ
ลองดู เอาลองดูค่ะลูกลองดู
เฮ้ยเนี่ย ขอยาผู้หญิง